พุทธัง
พุทธัง
เตชยัง
เตชยัง
ธัมมัง
ธัมมัง
เตชยัง
เตชยัง
สังฆัง
สังฆัง
เตชยัง
เตชยัง
ปะวะลัง
ปะวลัง
ภูบาทิตยัง
คูบาทิติยัง
อะหัง
อะหัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
อันนี้พอครูรับเนี่ยสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอาจาริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรัตลัง สัพพะสิทธังพระวันตุเม ณทะลุโมปลุกหัวใจพุทธตรัสรู้ทาทรงไว้ยะประเสริฐเลิศล้ำไกลไม่ว่าคุณ ชื่อ
ไม่ว่าผมนายเอกธนาพงษ์ธนาเจริญสกุล
จะคิดทำการใดๆ
จะคิดทำการใดๆขอให้ได้ดังใจเจตนา
ขอให้ได้ดังใจเจตนา ณปัญจขันธา
ณปัญจขันธา
ณมามิหัง
ณมามีหัง
จุติ
จุติ
จุตัง
จุตตัง
จุภวัง
จุภวัง
จุติ
จุติ
โอม
โอม
ปุปุ
ปุปุ
ทะลุปัญญา
ทะลุปัญญา
ปัญญาโมกขัง
ปัญญาโมกขัง
อรหังบังเกิด
อรหังวันเกิด
สาธุ
สาธุ
จัตตโล
จัตตโล
สติปัฏฐานา
สติปัฏฐานา
จัตตโล
จัตตโล
อิทิปาทา
อิจิปาทา
สัมมา
สัมมา
อาชีโว
อาชีโว
มณีจินดา
มณีจินดา
ปิยังปัญจ
ปิยังปัญจะ
ทานัง
ทานัง
ยะสัง
ยะสัง
ทาสา
ทาสา
ทาสี
ทาสี
โอมัง
โอมมัง
โก
โกมัง
สันติ
สันติ
สเนหัง
ปฏิเสนหัง
มาตาปุตัง
มาตาปุตตัง
วโอรสัง
วะโอลสัง
สัพเพชนา
สัพเพชนา
พหูชนา
พหูชนา
สัพเพ
สัพเพ
ปุริสา
ปุริสา
สัพเพ
สัพเพ
อิทถี
อิจฉี
สาลัง
สาลัง
เจนัง
เจนัง
พระวันตุเม
พระวันตุเม
เวทา
เวทา
สากุ
สากุ
ปุสา
ปุสา
ทาเว
ทาเว
ทายะสาตะ
ทายะสาตะ
ตะทะสา
ตะทะสา
ชิกุกุ
ชิกุกุ
ติวิกุกู
ติวิกุกู สาธุ
สาธุ